โอเคนะครับต่อไปผมจะมาทำให้ดูระหว่างการที่ผมฝึกยิงแบบชักยิงเร็วๆแบบนี้มันสามารถใช้ได้จริงไหมผมจะมาทำให้ดูนะครับคลิปนี้ ยิงในระยะประชิดให้เรายืน แบบนี้ ให้ตรงนี้หัวไหล่ฝั่งนี้ตรงหัวไหล่ของหุ่นฝั่งนี้นะครับ เราจะยิงในระยะประชิดแบบนี้ เหมือนเราผมเอา แมกกาซีนใส่ในตัวปืนนะครับ ทีนี้เราชักไว้แบบนี้ ชักเสร็จแล้วเราจะดึงเสื้อดึงเสื้อขึ้น ดึงเสื้อปุ๊บแล้วก็จับแล้วก็ขึ้นลำแล้วก็ยิงนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู โอเคนะเริ่มนะพี่นะ
เอาเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ลูกออกให้ดู เดี๋ยวเคลียร์ลูกอันนี้ออกก่อน นี่เราชักไว้แบบนี้ ชักแล้วให้เรายืนเยื้องไว้ แบบนี้มันจะเข้ามาโจมตีเราปุ๊บให้เราดึงเสื้อขึ้นมา ดึงขึ้นไปได้เลย โอเคแล้วก็เคลียร์ปืน นี่ที่น้อง เคลียร์ก็เพราะเราจะขึ้นให้ดูให้ดูใหม่นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราชักขึ้นแบบนี้เรากำแบบนี้เลย สมมุติชักขึ้นมาแบบนี้ ผมชักขึ้นมานะผมชักขึ้นมาปุ๊บผมเปลี่ยนมือแล้วก็กำนี่
เสียว
กำแบบนี้แล้วก็ปล่อยไปกำแบบนี้ ปล่อยไปแบบนี้ถ้าปล่อยไม่สุดมันจะหนีบ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่ เดี๋ยวผมบรรจุแมกกาซีนเข้าไปในตัวปืนใหม่ก่อนเคลียร์ปืนก่อน นี่เอาลูกเก็บไว้ก่อน เอาใส่ไว้ปุ๊บ นี่ผมเคลียร์ปืนแล้วนะปุ๊บ เราชักขึ้นมาปุ๊บ เราวาดมาปุ๊บแบบนี้เราเปลี่ยนมือ เราเปลี่ยนมือแล้วก็ล็อกไว้ แล้วก็กำแล้วก็ปล่อยแล้วก็เปลี่ยนมือแล้วก็ยิง อันนี้คือการที่เราเปลี่ยนมือ ขึ้นลำมือเดียว แล้วทีนี้ผมเคลียร์ปืน เรายิงในระยะประชิดนะอันนี้ นี่ผมจะใส่ลูกใหม่ ใส่ลูกเข้าไป ทีนี้จะยิงแบบ ที่ผมฝึกมายิงแบบเอี้ยวตัว ยิงแบบเอี้ยวตัวนะ ถ้าขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เคลียร์ปืน แล้วก็ใส่ลูกปืนใหม่นะครับ วางปืนไว้ก่อน ทีนี้ผมจะทำให้ดูใหม่ เหน็บไว้นะครับกางเกงในก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> นี่เหน็บตัวปืนไว้ สมมุติมีซองนะสมมุติมีซองผมจะจับยืนให้มันเยื้องจับขึ้นมาชักขึ้นมา ลูกกระสุนก็จะเข้าประมาณกลางอกเนี่ย เราจะยิงให้ลูกกระสุนเชิด ประมาณกลางอก โอเคพี่หยุดไว้ก่อนก็ได้